พี่ชายหนุ่มกะลาโผล่แซะ จูนเพ็ญชุลี กลางเฟซบุ๊กหลังน้องชายเตรียมหย่า กลายเป็นข่าว Talk of the Town จนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นโซเชียลเมื่อ หนุ่มกะลา นักร้องดัง ได้ออกมาไลฟ์สด ยุติความสัมพันธ์ 27 ปีภรรยา จูนเพ็ญชุลี โดยยอมรับแยกกันอยู่กับครอบครัวมา 2 ปี และจะเคลียร์เรื่องหย่าให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ ขณะที่ภรรยา จูนเพ็ญชุลี ก็ได้โพสต์ภาพสวมกอดลูกสาวพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะ ตอบไม่หมดจริงๆ แต่ความจริงก็คือความจริงค่ะ ต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจ อะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย เพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะ ต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลา on air จริงๆแล้วค่ะ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวง และล่าสุดพี่ชายหนุ่มกะลา นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์แซะกลางเฟซบุ๊กจูนเพ็ญชุลี หลังน้องชายเตรียมหย่าว่าจากคนดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นแล้วทนไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่าอยากเห็นหน้าพี่ชายจัง บางทีมือที่สามก็มาในรูปแบบพ่อ แม่พี่น้อง นี่แหละ ล่าสุดจะไปเยี่ยมซะหน่อย หาไม่เจอแล้วค่ะ